สวัสดีครับ อันนี้ให้ชมพระหลวงพ่อเงินนะ อันนี้หลวงพ่อเงินบางคลานครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยม ท่านชม เป็นพิมพ์นิยมบีฮะ เนี่ยครับ นี่ด้านบนท่านนะ นี่ดูด้านล่างท่านเนี่ยตะไบจะหยาบเขาเนี่ยฮะ เนี่ย อันนี้พิมพ์นิยมบีครับ เนี่ยดูสนิม สนิมที่เกิดขึ้นมาจากเนื้อในพระเนี่ยนี่รอยผุ หรือรอยกร่อนของผิวโลหะเนี่ยฮะนี่นั่นดู ผิวโลหะที่กร่อนเนี่ยใช่ เนี่ยครับ ก็เลยจะมีคราบ ผิวไฟแล้วก็คราบขี้เบ้าเนี่ย ที่ฝังอยู่ตามซอก เนี่ยสนิมแดงเขียว น้ำตาลอะไรพวกนี้ฮะ เนี่ยคราบขี้เบ้าที่ฝังอยู่ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย การผุการกร่อน ของโลหะแล้วก็จะมีเม็ดทรายฝังนั่นนะฮะ แล้วก็มีคราบขี้เบ้าเนี่ยนั่นนะเม็ดทรายและคราบขี้เบ้าเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อครับ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมครับนิยมบีครับจะดูหน้าแต่อีกครั้งนะ เนี่ยครับ การกร่อนของโลหะท่านนะ เนี่ยครับ ท่านชมเนี่ย เนี่ยท่านเสียนท่านฮะ ตรงนี้มันจะมีพรายเงินนะท่านเนี่ยจะมีแบบพรายเงินขึ้นฮะ ดูด้านล่างท่านฮะ เนี่ยฮะด้านล่างท่าน นี่มีรอยกร่อนรอยผุ มีคราบขี้เบ้า มีเกล็ดกระดี่ในเห็นนะฮะ มีสนิมที่เกิดขึ้นมาซึ่งเกิดมาจากเนื้อในพระนะครับนี่ท่านชมนะเนี่ยฮะ รอยกร่อนรอยผุคนเนี่ยโลหะเนี่ยฮะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ